อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ พระสมเด็จหลวงพ่อพรวัดดอนเมืองกทมปีพ.ศ. 2458 หลวงพ่อพรท่านได้ทำการจัดสร้างวัตถุมงคลไว้หลายประเภท ซึ่งปัจจุบันล้วนได้รับความนิยมจากนักสะสมพระเครื่องในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์พระสมเด็จทั้งพิมพ์3ชั้น พิมพ์5ชั้น และพิมพ์7ชั้น ซึ่งเป็นพระที่มีการจัดสร้างในช่วงปีพ.ศ. 2458 มีลักษณะเป็นพระผงแก่น้ำมัน พระสมเด็จนาคปรกหลวงปู่หินวัดระฆังปีพ.ศ. 2500 หลวงปู่หินท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีความเลื่อมใสและศรัทธาสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังเป็นอย่างยิ่ง ท่านได้เดินทางมาจำอยู่ที่วัดระฆังเมื่อปีพ.ศ. 2478 ในการจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่หินนั้นท่านได้รวบรวมพระสมเด็จที่แตกหักชำรุดมาใช้เป็นมวลสารในการจัดสร้างพระเครื่องของท่าน พระสมเด็จหลวงปู่เลี่ยมวัดศรีเรืองบุญ หลวงปู่เลี่ยมแห่งวัดศรีเรืองบุญท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่ศึกษาตำรับวิชาสืบทอดมาจากหลวงปู่ภูวัดอินทร์ พระสมเด็จของท่านได้ใช้ผงอิทธิเจผงเก่าของหลวงปู่ภูวัดอินทร์มาทำการจัดสร้างพระเครื่องของท่านจึงนับได้ว่าพระสมเด็จของหลวงปู่เลี่ยมนั้น มีเนื้อหน่อเชื้อไขมาจากพระสมเด็จในสายวัดระฆัง พระสมเด็จคะแนนหลังทอธงหลวงพ่อบุญธรรมวัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมปีพ.ศ. 2497 หลวงพ่อบุญธรรมท่านได้ศึกษาวิชาตำรามาจากพระเกจิคณาจารย์หลายรูปในจังหวัดนครปฐมหลังจากนั้นท่านได้เดินทางไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคอีกด้วยในส่วนวัตถุมงคลของท่านนั้นได้ใช้มวลสารเก่าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคมาทำการจัดสร้างรวมถึงผงอิทธิเจของพระเกจิคณาจารย์มีชื่ออีกหลายรูป พระสมเด็จดำรุ่น2หลวงพ่อผลวัดเทียนดัดจังหวัดนครปฐมปีพ.ศ. 2504 หลวงพ่อผลท่านเป็นยอดพระเกจิที่มีวิชาอาคมเข้มขลังอีกหนึ่งรูปของจังหวัดนครปฐมและที่สำคัญท่านยังเป็นพระสหธรรมิกกับหลวงพ่อเงินแห่งวัดดอนยายหอมทางด้านวัตถุมงคลท่านได้ทำการจัดสร้างและปลุกเสกเอาไว้ใครที่ได้ครอบครองมักจะก่อเกิดประสบการณ์อย่างมากมาย พระสมเด็จพิมพ์เล็กหลวงปู่ทูบวัดพิรุณศาสตร์จังหวัดปทุมธานี หลวงปู่ทูบวัดพิรุณศาสตร์หนึ่งในพระเกจิคณาจารย์ที่เข้มขลังด้วยวิชาอาคมของจังหวัดปทุมธานี วัตถุมงคลของท่านได้ทำการจัดสร้างไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระสมเด็จพิมพ์ต่างๆล้วนมีพุทธคุณสูงโดยมีความโดดเด่นทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจนเป็นที่ประจักษ์ต่อผู้ที่ครอบครองมานักต่อนัก พระปิดตาเนื้อผงหลวงพ่อมีวัดทรงขนองจังหวัดนครปฐมปีพ.ศ. 2465 หลวงพ่อมีวัดทรงขนองเป็นพระเกจิรุ่นเก่าที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับหลวงปู่บุญแห่งวัดกลางบางแก้วหลวงพ่อมีท่านได้ทำการจัดสร้างวัตถุมงคลออกมาจำนวนไม่มากนักหนึ่งในวัตถุมงคลมีชื่อของท่านนั่นคือพระปิดตาที่มีการจัดสร้างออกมาทั้งเนื้อผงและเนื้อดินและมีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว พระสมเด็จทรงสิงห์หลวงพ่อม้วนวัดไซจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อม้วนวัดไซท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อห่วงวัดท่าในพระเกจิมีชื่อของจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อม้วนท่านเป็นพระสหธรรมิกกับหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมและหลวงพ่อปิ่นแห่งวัดศรีสะทองทางด้านวัตถุมงคลของท่านเกิดขึ้นจากลูกศิษย์ลูกหาของท่านในสายทหารมาขอความเมตตาจากหลวงพ่อม้วนให้ทำการจัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับทหารที่ออกไปร่วมรบในสงครามเวียดนาม พระกรุหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงบางซื่อเนื้อดินปีพ.ศ. 2460 พระเครื่องชุดนี้มีการถูกค้นพบหลังจากที่หลวงปู่เอี่ยมท่านได้มรณภาพลงไปแล้วและได้ทำการบรรจุลงกรุที่พระเจดีย์เมื่อปีพ.ศ. 2440 และผู้ที่ได้นำพระเครื่องชุดนี้บรรจุลงกรุนั่นคือหลวงปู่กิน ที่เป็นศิษย์ในสายของวัดสะพานสูงและมีการยืนยันว่าพระเครื่องชุดนี้หลวงปู่เอี่ยมได้ทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกไว้แล้ว พระนางพญาหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบจังหวัดอยุธยาปีพ.ศ. 2470 หลวงพ่อขันท่านเป็นพระเกจิมีชื่อมีความเก่งกาจและวิชาอาคมสูงแก่งกล้าเป็นพระเกจิในยุคสมัยเดียวกับหลวงพ่อกลั่นแห่งวัดพระญาติโดยที่ผู้คนในสมัยอดีตมักจะฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหากับหลวงพ่อขันเพื่อขอให้หลวงพ่อขันนั้นทำการสักยันต์ลงบนตัวไว้ให้จนกลายเป็นที่เลื่องลือไม่ว่าใครก็ตามที่สักยันต์กับหลวงพ่อขันนั้นมักจะถูกตีรันฟันแทงไม่เข้าก็เกิดประสบการณ์ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันชาตรี รายการพุทธสยามChannelกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของทางรายการ หวังอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระความรู้และประโยชน์นำไปศึกษาและต่อยอดในการสะสมพระเครื่อง